สำหรับนะครับฟุตบอลนะครับใน สี่ คู่นี้นะครับใน สาม ลีกใหญ่นะครับที่หลอนะครับได้จัดมาครับวิเคราะห์ให้กับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับก็จะมีนะอยู่ สอง ทีมนะที่สถิตินะครับน่าเป็นห่วงอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับมาดูกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกฟุตบอลครับโคปาอิตาเลียคัพนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับพบกับทางด้านโตริโน่นะครับก็ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตีสามนะครับส่วนทางด้านคู่ที่สองนะก็เป็นศึกฟุตบอลครับคาราบาวคัพอังกฤษนะครับก็เป็นรอบรองนะครับชนะเลิศนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนะครับแมนซิตี้พบกับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับก็ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตีสามนะครับก็จัดมาเป็นคู่พระเอกครับและสำหรับคู่นี้นะครับค่ำคืนนี้นะครับหากทีมไหนนะครับชนะไปก็ได้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับสำหรับคู่ระหว่างแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลนะส่วนทางด้านคู่ที่สามครับเป็นศึกฟุตบอลโคปาเดลเรสเปนนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านอาราเบสนะครับพบกับทางด้านเรอัลโซเซดาดครับก็ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตีสามส่วนคู่ที่สี่คู่สุดท้ายก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านบาเลนเซียนะครับพบกับทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับก็ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตีสามครับทั้งหมดทั้งสี่คู่นี้นะที่ได้เกริ่นมานะครับก็ถือว่านะครับทำการแข่งขันนะครับค่อนข้างสะดึกนะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมนะครับมีเวลาดูก็สามารถนะครับดูกันได้แล้วครับสำหรับสี่คู่นี้นะครับโอเคครับต่อไปนะครับเดี๋ยวหลอนนะครับจะพาไปนะครับวิเคราะห์นะครับเจาะสถิติและฟอร์มการเล่นนะครับของในศึกโคปาอิตาเลียคัพนะครับที่เป็นคู่ระหว่างทางด้านอินเตอร์มิลานพบกับทางด้านโตริโน่นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับเรทตรงนี้จะแข็งตึงไปฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านครับโตริโน่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านนะครับอินเตอร์มิลานครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับแต่ทางด้านหนึ่งคูณสองหรือว่าตาผู้เสมอที่เปิดมาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า เรทตรงนี้จะแข็งตึงไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์นะฮะซะมากกว่าเลยนะครับก็อยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะฮะส่วนผู้มาเยือนอย่างโตริโน่ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับในห้านัดล่าสุดครับก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสามครับถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านโตริโน่นะครับก็ถล่มนะครับโตริโน่ไปนะครับถึง ห้า ประตูต่อศูนย์เลยนะครับและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานครับบุกไปเยือนทางด้านโตริโน่ก็ยังเอาชนะที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับก็ถือว่านะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันครับใน ห้า นัดล่าสุดตรงนี้ฮะจะเป็นทางด้านครับอินเตอร์มิลานนะครับที่ทำได้ดีมากเลยนะครับเก็บชัยชนะครับได้ไปถึง ห้า นัดรวดนะครับส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างอินเตอร์มิลานนะครับใน สิบ นัดนะครับล่าสุดก็ถือว่าทำผลงานที่ออกมานะครับที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับก็นัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านครับอินเตอร์มิลานครับบุกไปเยือนทางด้านโคโมเนเซ่นะครับก็ยังเอาชนะมานะครับที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานครับบุกไปเยือนทางด้านดอร์ทมุนด์ก็กดดอร์ทมุนด์ไปที่ สอง ประตูต่อศูนย์และก่อนหน้านี้นะครับอินเตอร์มิลานครับก็เปิดบ้านต้อนรับทางด้านปีซ่านะครับก็ถล่มนะครับอย่างปีซ่าไปนะครับอย่างยับเลยนะครับที่ หก ประตูต่อสองครับก็ถือว่านะครับผลงานนะครับของทางด้านอินเตอร์มิลานเองนะครับในสิบนัดล่าสุดตรงนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับที่เก็บชัยชนะนะครับไปได้นะครับถึงแปดนะครับเสมอหนึ่งและพ่ายแพ้ไปหนึ่งนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับโตริโน่นะครับในสิบนัดล่าสุดตรงนี้ทำผลงานออกมาก็ถือว่านะครับดูดีพอใช้ได้นะครับที่เก็บชัยชนะนะครับไปได้ห้านัดพ่ายแพ้นะครับไปถึงห้านัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านนะครับโตริโน่นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านเลเช่นะครับก็ยังเอาชนะมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านโตริโน่นะบุกไปเยือนทางด้านโคโมก็พ่ายแพ้นะครับให้กับโคโมไปนะครับที่หกประตูต่อศูนย์นะก็ถือว่านะครับโตริโน่นะครับทำอะไรโคโมนะครับไม่ได้เลยนะครับในนัดนี้นะครับส่วนนัดก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านโตริโน่นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับ เอ เอส โรม่านะฮะก็ได้พ่ายแพ้ให้กับ เอ เอส โรม่าไปที่สองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าผลงานของทางด้านโตริโน่เองครับตัวนี้ก็ยังออกมานะครับที่ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะและสำหรับคู่นี้นะครับ line up สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นครับของทั้งสองทีมนะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับอินเตอร์มิลานครับวันนี้ก็จัดมาในระบบของสาม ห้า สองครับวันนี้นะครับก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับซัมเมอร์นะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนสามตัวท้ายนะครับก็เป็นทางด้านอากันจีนะฮะที่ยืนนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นทางด้านบิเชคนะครับส่วนนะครับเซนเตอร์สุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านครับอาเซบีนะครับและหน้าเป้าสองตัวคู่นะฮะของทางด้านอินเตอร์มิลานก็เป็นทางด้านตุลามที่ยืนคู่กับทางด้านบอนมี่นะครับและส่วนทางด้านนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับ line up สิบเอ็ด ตัวจริงผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นครับอย่างทางด้านครับโตริโน่นะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะสาม ห้า สองนะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านนะครับปาเลอาลีนะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนสามตัวท้ายนะเป็นทางด้านครับทาเมเซ่นะฮะที่ยืนนะครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นทางด้านครับมาริปันนะครับส่วนนะครับเซนเตอร์สุดท้ายนะเป็นทางด้านโคโค่นะครับและหน้าเป้าสองตัวคู่วันนี้นะฮะที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านโตริโน่นะก็เป็นทางด้านซัปปตานะครับที่ยืนคู่กับทางด้านอดัมนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับที่กำแพงนะครับตั้งมาอยู่ที่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับจาก Head to Head นะครับและฟอร์มการเล่นครับของทั้งสองทีมนี้นะครับ Head to Head ในการพบปะกันนะฮะจะเป็นทางด้านนะครับงูใหญ่นะฮะอินเตอร์มิลานที่ทำได้ดีกว่ามากนะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นทางด้านนะครับอินเตอร์มิลานนะที่ทำได้ดีกว่านะครับและทางด้านตลาดเองนะที่เปิดมาครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับถึงแม้นะครับเรทนะครับจะแข็งตึงนะไปฝักฝั่งนะครับอย่างพวกอย่างโตริโน่นะฮะก็จริงนะครับแต่ทางด้านหนึ่งคูณสองนะครับหรือว่าอัตราผลเสมอที่เปิดมาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า นะครับตรงนี้นะครับเรทจะแข็งตึงนะไปฝั่งเจ้าบ้านซะมากกว่าเลยนะครับและวันนี้กำแพงนะครับที่อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับที่เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานที่ตั้งกำแพงมาพี่เราคิดว่านะครับเจ้าบ้านครับอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับไม่น่านะครับที่จะ สามารถนะทะลุผ่านกำแพงที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ตรงนี้ไปได้นะครับกำแพงตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ขอให้ดูกำแพงที่สองก็แล้วกันครับที่ตั้งมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับพี่เราคิดว่าสำหรับนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับตรงนี้ก็สามารถทะลุผ่านกำแพงไปได้นะครับและสามารถนะครับเก็บชัยชนะไปได้และยังทำประตูอย่างทางด้านโตริโน่ได้นะครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับและส่วนทางด้านนะครับคู่ที่สองนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับนัดที่สองครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านแมนซิตี้พบกับทางด้านนิวคาสเซิลนะสำหรับคู่นี้บทสรุปจะอยู่ที่ครอบครัวนะครับของพี่หลอหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็มีนะฮะกิจกรรมให้ทายผลสกอร์กันด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะหากพี่ๆท่านผู้ชมนะครับท่านไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมนะครับก็สามารถครับคอมเมนต์นะที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็แคปคำตอบนะส่งคำตอบส่งมาที่บ้านหลังคาเขียวหรือครอบครัวของพี่หลอนนั่นเองนะครับก็มาตามรายนามที่วิ่งอยู่บนหน้าจอที่ แอท พี แอล นะครับหนึ่งหกเก้านะครับสำหรับหน้าทายผลสกอร์แล้วนะครับเข้ามาแล้วยังจะได้นะครับบทสรุปของคู่พระเอกคู่นี้กันไปอีกด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันที่คู่ต่อไปกันนะครับและสำหรับนะคู่ต่อไปนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลนะโคปาเดลเรสเปนนะฮะก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนะฮะอาราเบสนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับก็ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตีสามตรงนะครับและสำหรับคู่นี้นะฮะทางด้านตารางนะครับมองมานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับเรทตรงนี้จะแข็งตึงนะไปฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านโซเซดาดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะส่วนเจ้าบ้านอาราเบสก็อยู่ที่ศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับส่วนทางด้านนะครับหนึ่งคูณสองนะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง นะครับเรทตรงนี้ก็จะแข็งตึงนะไปฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างโซเซดาดนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าสาม ครับส่วนเจ้าบ้านนะครับก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านครับ เอช ทู เอช นะครับในการพบปะกันครับระหว่างทางด้านอาราเบสกับทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับในห้านัดล่าสุดก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านอาราเบสนะที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับก็เฉือนชนะมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านอาราเบสนะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลโซเซดาดนะครับก็เอาชนะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็จะเห็นว่านะครับผลงานนะครับของ เอช ทู เอช ในการพบปะกันใน ห้า นัดนะครับล่าสุดตรงนี้นะฮะจะเป็นทางด้านอาราเบสนะที่ทำได้ดีกว่านะครับที่เก็บชัยชนะนะครับมาได้สามนะครับเสมอหนึ่งและพ่ายแพ้ให้กับเรอัลโซเซดาดไปนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับก็คือนัดหลังสุดเลยนะครับส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับใน สิบ นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างอาราเบสนะผลงานตรงนี้ก็ออกมาที่ดูดีพอใช้ได้นะครับก็นัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านอาราเบสนะครับที่บุกไปเยือนทางด้านนะครับเอสปันยอนนะครับก็ได้เฉือนชนะมาครับที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านอาราเบสนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเรอัลเบติสก็ยังเอาชนะมาที่สองประตูต่อหนึ่งและก่อนหน้านี้ครับอาราเบสนะครับได้บุกไปเยือนทางด้านครับแอตมาดริดนะก็พ่ายแพ้ให้กับแอตมาดริดไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ถือว่านะครับผลงานของทางด้านนะครับอาราเบสเองครับในสิบนัดล่าสุดตรงนี้ที่ออกมาดูดีพอใช้ได้นะครับก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้ห้านะครับเสมอหนึ่งและพ่ายแพ้ไปเพียงแค่สี่นะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของฟ้าฝ่านะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเรอัลโซเซดานะครับผลงานตรงนี้ก็ออกมาที่ดูดีพอใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านเรอัลโซเซดานะบุกไปเยือนทางด้านครับแอตเลติกบิลเบานะก็ได้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านครับโซเซดานะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเชลตาบิโก้นะก็ได้เอาชนะมาที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับและก่อนหน้านี้นะก็เป็นทางด้านครับโซเซดานะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านบาร์เซโลนานะก็เฉือนชนะมาครับที่สองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าผลงานของทางด้านโซเซดาเองนะครับในสิบนัดล่าสุดตรงนี้ก็ถือว่าออกมาที่พอใช้ได้นะครับที่เก็บชัยชนะนะครับมาได้ห้านะครับเสมอสามและพ่ายแพ้ไปสองนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับ line up สิบเอ็ดตัวจริงนะครับผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับอาราเรสนะครับก็จัดมาในระบบนะครับ สี่ สี่ สอง นะครับวันนี้นะครับก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านชิเวล่านะครับที่ยืนเฝ้าเสาส่วนทางด้านนะครับเซนเตอร์สองตัวคู่นะครับก็เป็นทางด้านอากาเชสนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านปาเซโกนะครับและหน้าเป้าสองตัวคู่สำหรับอาราเบสที่ยืนนะครับค้ำหน้าเป้าก็เป็นทางด้านบรอยที่ยืนคู่กับทางด้านมาร์ติเนสนะครับส่วนทางด้านนะครับฝั่งของผู้มาเยือนอย่างโซเซดานะครับ line up สิบเอ็ดตัวจริงก็จัดมาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านโรเมโลนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นั้นเป็นทางด้านคาเลตาคานะครับที่ยืนนะครับคู่กับทางด้านบราตินนะครับและหน้าเป้าสองตัวคู่ของ โซเซดาดเองนะฮะที่ยิงคู่กันครับที่ยิงคณะเป้าให้กับทางด้านนะครับโซเซดาดก็เป็นทางด้านครับซูซิสนะครับที่ยิงคู่กับทางด้านนะครับโอยาซาบันนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะฮะกำแพงนะฮะที่ตั้งมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้ครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับจะเป็นทางด้านอาราเบนะที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับก็ออกมานะครับที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับส่วนทางด้านตลาดเองนะที่เปิดมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับเรทตรงนี้จะแข็งตึงไปทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านโซเซดาดนะครับซะมากกว่านะครับและทางด้านหนึ่งคูณสองหรือว่าตามเสมอที่เปิดมาอยู่ที่ สองจุดเก้าสอง เรทก็ให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเรอัลโซเซดาดเช่นเดียวกันนะครับและในค่ำคืนนี้กำแพงนะที่ตั้งมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับพี่หลอคิดว่านะครับจากที่หลอนะครับวิเคราะห์มาทั้งหมดนะครับเรอัลโซเซดาดดูดีอย่างมากเลยนะครับพี่หลอก็คิดว่าค่ำคืนนี้เรอัลโซเซดาดสามารถนะครับเก็บสามแต้มไปได้นะครับและยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านนะครับอาราเบสได้นะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายเลยนะครับในโคปาเดลสเปนก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฮับบาเลเซียนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแอตเลติกบิลบาวครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตีสามนะครับและสำหรับคู่นี้นะฮะทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับเรทตรงนี้จะแข็งเรทตรงนี้นะครับจะออกมานะครับที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับของทั้งสองทีมนะครับก็อยู่ที่นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ทั้งสองทีมเลยนะครับแต่ทางด้านนะครับหนึ่งคูณสองนะครับหรือว่าตาบุเสมอที่เปิดมาที่ สองจุดเก้าห้า นะครับเรทตรงนี้ก็แข็งตึงนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านบาเลนเซียนะครับอยู่ที่ สองจุดห้าห้า นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับบินบาวนะครับก็อยู่ที่ สองจุดหกเก้า นะครับและสำหรับคู่นี้เองนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันครับผลงานนะครับห้านัดล่าสุดตัวนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านบาเลนเซียนะที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านบินบาวก็เอาชนะมาที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับบาเลนเซียนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับบินบาวก็ได้พ่ายแพ้ให้กับบินบาวไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าผลงานนะครับใน Head to Head ในการพบปะกันในห้านัดล่าสุดตรงนี้ก็ถือว่าออกมานะครับที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับที่แต่ละทีมนะเก็บชัยชนะไปได้นะครับทีมละสองนะครับและเสมอกันนะครับไปหนึ่งนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านนะครับวาเลนเซียนะครับในสิบนัดล่าสุดตรงนี้นะก็ถือว่านะครับทำผลงานนะครับที่ออกมานะครับพอใช้ได้นะครับก็นัดล่าสุดเองนะเป็นทางด้านวาเลนเซียนะบุกไปยิงทางด้านเบติสนะฮะก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเบติสไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับวาเลนเซียนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเอสปันยอลครับก็ได้เฉือนชนะมานะครับที่สามประตูต่อสองนะครับและก่อนหน้านี้นะฮะก็เป็นทางด้านวาเลนเซียทำบุกไปยิงทางด้านนะครับเกตาเฟ่นะก็ยังเอาชนะมานะที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ถือว่าผลงานในสิบนัดล่าสุดของทางด้านวาเลนเซียเองนะครับก็ถือว่าออกมาที่พอใช้ได้นะครับที่เก็บชัยชนะไปได้สี่นะเสมอสามนะพ่ายแพ้นะครับไปถึงสามนัดนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับในสิบนัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็ถือว่าทำผลงานออกมาที่ดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ นัดล่าสุดนะเป็นทางด้านครับบินเบานะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านโซเซดานะก็ได้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านบินเบาเปิดบ้านต้อนรับทางด้านครับสปอร์ติ้งนะฮะก็ได้พ่ายแพ้ให้กับสปอร์ติ้งไปนะครับที่สามประตูต่อสองและก่อนหน้านี้นะครับบินเบาได้บุกไปเยือนทางด้านนะครับเซบีย่านะครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเซบีย่าไปที่สองประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าผลงานของทางด้านแอตเลติกบินเบาครับตรงนี้ก็ออกมาที่ย่ำแย่มากเลยนะครับ ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับและสามนัดล่าสุดของทางด้านบินเบาเองนะก็ถือว่าดูไม่ค่อยดีนะครับที่พ่ายแพ้ไปสองนะครับและเสมอไปหนึ่งนะครับไม่เคยชนะเลยนะครับส่วนทางหน้านะครับ line up สิบเอ็ดตัวจริงครับผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านครับวาเลนเซียวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านดิมิทริฟสกี้นะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านครับทาเลกานะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านโคเมิร์สนะครับและสามตัวบนนะครับก็เป็นทางด้านครับลิโอฮานะครับที่ยืนนะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวาเป็นทางด้านดันจูมานะครับส่วนกลางลูกครับเป็นทางด้านเบลทานครับและหน้าเป้านะครับก็เป็นทางด้านดูโลนะฮะที่ยืนข้างหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านบาเลนเซียนะครับและส่วนทางด้านครับ line up สิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับแอตเลติกบินเบานะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านไซมอนนะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่เป็นทางด้านเลโก้นะที่ยืนคู่กับทางด้านครับเบอร์ซิเซนะครับและสามตัวบนก็เป็นทางด้านวิลเลียนนะฮะที่ยืนนะครับปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านนะครับนาวาโลนะครับส่วนนะครับกลางรุกนะครับก็เป็นทางด้านโกเมสนะฮะที่ยืนนะครับและหน้าเป้านะครับของทางด้านบินเบาก็ใช้เป็นทางด้านกูลูเซต้านะฮะที่ยืนข้างหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านบินเบานะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านกำแพงนะที่ตั้งมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับที่เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านบาเลนเซียเปิดบ้านต้อนรับทางด้านบินบาวนะครับจาก head to head ในการพบปะกันและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะก็ออกมาที่ค่อนข้างจะสูสีกันอย่างมากเลยนะครับส่วนทางด้านตลาดเองนะฮะที่เปิดมานะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ rate ตรงนี้ก็ให้มาที่สูสีกันนะครับแต่ทางด้านหนึ่งคูณสองหรือว่าตามผู้เสมอนะฮะที่เปิดมาอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า rate ตรงนี้ก็แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียนะครับก็เพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับและในค่ำคืนนี้นะกำแพงที่ตั้งมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านบาเลนเซียนะครับจะได้เปรียบทั้งสนามนะครับและก็กองเชียร์นะครับพี่เราก็คิดว่าครับเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียนะครับสามารถนะครับจะเก็บสามแต้มไปได้นะครับและจะทำประตูนะครับอย่างทางด้านบินเบาได้นะครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและสำหรับนะครับการวิเคราะห์นะครับในสามลีกนะครับและสี่คู่นะครับของหล่อนะครับก็จบลงแล้วนะครับและหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมทายผลสกอร์นะคู่ระหว่างแมนซิตี้กับนิวคาสเซิลกันด้วยนะครับว่าจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบส่งคำตอบมาที่บ้านหลังคาเขียวนะครับหรือครอบครัวของพี่หลอได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบทสรุปของคู่นี้นะครับสามารถนะครับฟังคลิปเต็มได้เลยนะครับสำหรับคู่พระเอกของเรานะครับก็ มาตามลายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอนะครับสำหรับคู่พระเอกนะครับก็อยู่ที่ เอส พี แอล ครับหนึ่งหกเก้านะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะฮะจนจบคลิปเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดในการฟังคลิปวิเคราะห์ของหลอดจือบอลในวันถัดไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับก็กราบสวีดัสสวัสดีครับ